เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank นะครับกับตัวละครอย่าง Yue นะครับผมตัวสุดโกงที่ตอนนี้เนี่ยหลุดแบนค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับผมคือเมื่อก่อนเนี่ยมันปล่อย skill ได้รัวๆแบบว่าติดๆกันเลยใช่ไหมฮะหลังจากโดน nerf มาเนี่ย Yue มันก็ปล่อย skill ได้ช้าลงประมาณ ศูนย์จุดห้า วินะครับดูเหมือนน้อยแต่มีผลเยอะมากนะครับผมก็เกมนี้ผมจะเล่นเป็นรองเท้าลด cooldown ตัดเลือดนะครับแล้วก็เป็นสมุด Evil Secret นะครับผม
Affection?
ประมาณนี้นะเปลี่ยนของก่อนนะครับ
It means nothing to me.
เพื่อเอาลด cooldown นะครับผม แล้วก็ Yue โดน nerf มาเนี่ยก็คือมีการบอกจุดที่ skill เราจะไปลงด้วยนะคือฝั่งตรงข้ามจะเห็นเลยนะครับว่า skill เรามันจะไปตัดตรงไหนประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้ skill ได้ช้าลง ศูนย์จุดห้า วิแล้วก็มีบอกเส้นจุดตัดของ skill เลยให้ศัตรูเห็นเลยนะครับผมก็ถือว่าเล่นยากขึ้นมากๆนะ damage แรงเหมือนเดิมแต่เล่นยากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะ <laughs> คนก็เลยไม่เล่นกันนะครับเพราะว่า skill เคลียร์ wave อะไรก็ช้านะ cooldown ก็นานเฮ้ยมันมาเวทแดงนี่ไงตัดไปหนึ่งทีตัดไปสองทีครับผมเจ็บจัดๆเอาเด skill เรายังแรงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ skill ช้าลงมัน flick โอ้ไม่ตาย <laughs> ฮายาเตะไอเจ้าเวทเราเอาเอาฮายาเตะเสีย flicker แล้วโอ้ได้ไหมโอ้ตายหมดเลยตัดไปหนึ่งที
Just as I expected.
มามี ulti แล้วนะครับเอาตรง Yue เนี่ยมันก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะคือแบบ
Heroes of the
ถ้าสมมติว่าจังหวะชุลมุนอ่ะ Yue มันเก่งนะครับผมแต่จังหวะแบบเอาให้
my cause.
skill ให้โดนเป๊ะๆยากนะครับ
Uh-huh.
เราพยายามเก็บ stack ไป
I expected.
skill ช้าลงนี่คือมีผลมากนะครับจุดตัดไปหนึ่งทีฮายาเตะหน้าลั่นครับผม flick ถ้าหนึ่งโดนตรงปลายไปดีเป๊ะโอ้โหโอเคสวยอยู่เพื่อนเนี่ยตอนเนี้ยเวลาเราใช้ skill อะไรเนี่ยเราก็ต้องแบบกะแม่นๆเลยนะครับคือถ้าสมมติว่าใครเป็นตัวแบบตัวเซียนอยู่แล้วเนี่ยแบบว่ากะ skill แม่นเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นตัวโกงนะแต่ถ้าสมมติว่าใครกะ skill ไม่แม่นเนี่ยผมว่ามันก็ไม่เก่งเหมือนเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเล่น Yue ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ
Imminent. Hand blade.
เนี่ยเคลียร์ creep ช้าจังเลยนะ คือ
Melodies go
ตั้งแต่ใช้ skill ต่อเนื่องไม่ได้นี่
go unseen.
คือเคลียร์ creep ช้ามากนะครับไปช่วยด้านล่างดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย buff แดงยังอยู่นี่บน map อะมีคนเอ้าแล้วผม ulti เฉยโอ้โห
I
ถ้าหนึ่งจุดตัดพอดีครับผม <laughs> โอเคผมได้ลด cooldown เอ้ยโอ้โหผมไม่มี skill หนีแล้วว่ะตายว่ะซาต้าแม่งรอบินผมเลย รอครับรอเรมาจิ้มเรมาจิ้มหน่อยเราจะได้จุดตัด เพื่อน
I seek heroes of the land to join my cause.
จุดตัดไปหนึ่งทีถ้าโดนเต็มๆเนี่ยก็เจ็บเหมือนเดิมเนี่ยครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวโกงที่ค่อนข้างหลุดหลุดเกือบทุกเกมแล้วนะตอนนี้นะครับ ตาต้ามันรอบินผมในหญ้าผมรู้เลยนั่นนะมันไม่โผล่แบบเห็นไหม ผมรู้เลยผมเดินอ้อม <laughs> มันบินแล้วเพื่อน
Affection.
โอเคแก๊กตาย
It
ตาต้าหนึ่งที ไม่โดนเต็มๆครับ
Dodging is futile.
โอ้โห ไม่โดนไม่ได้เลย skill มันแอบเล่นยากเลยนะโอ้ ต้องหนีแล้ววะ
You're not worthy.
เวเลสมันจะเอาผมเดี๋ยวผมช่วยให้
Deadly precision!
skill ไปหนึ่งที <laughs> เรียบร้อยครับผม คือมันเป็นตัวที่โอเคนะถ้าแบบ skill แม่นๆนะครับผม ยังแรงเหมือนเดิม เอ้าเวเลสโดนบูบับตีตาย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยซูก้า
Affection.
โอ้แต่ข้อเสียก็มีนะ คือ ซี ซีไม่มีเลยนะครับ
It means nothing to me.
ยู เอ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามหยิบนาคอสหรือลิงมา Yue เล่นไม่ได้เลยนะครับ เราหาจุดตัดจุดตัด
Uh-huh. Just as I expected.
เมื่อก่อนนี่ skill ทิ้งขว้างได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว <laughs> ต้องการดีๆไม่งั้นนี่คือไม่แบบ เล่นยากเลย ได้ตัดเลื่อนมาแล้วนะครับ ต่อไปผมจะขึ้นเป็น Boomstick นะครับผม
I seek heroes of the land.
เวลาผมเล่น mage ผมก็จะออกตัดเลือดตลอดนะครับเพราะว่า คือบางคนอ่ะแบบคิดไว้เลยนะว่าแบบเวลาเล่น Yue ไม่ต้องออกตัดเลือดเลยอย่างนี้นะครับสำหรับผมมันต้องออกนะเพราะว่าช่วยทีมนะครับ
Just as I expected.
เวเลสอยู่ด้านล่าง เวเลสเวเลส
Melodies go unheard.
โดนแล้วครับผมผม skill จุดตัด
Treasures.
ulti ไปหนึ่งทีโอเค ulti เอาตรง damage ก็แรงเหมือนกันนะ ยิ่งมีของนี่คือดีไปหนึ่งทีนี่ประมาณแบบ เกือบครึ่งได้เลยนะครับผม ulti อะแรงเหมือนกันนะ ใจเย็นๆครับผม โอ้โหนั่นขนาดตรงจุดตัดแล้วยังไม่ตายเลยเหรอแก๊กเลือดไม่ลดเลยเหรอ ต้องเล่นแบบกับฮายาเตะนะครับ ถ้าบอกว่าผม skill โดนฮายาเตะหรือว่าซา ต้านี่คือเจ็บแน่นอน
I seek heroes of the land to join.
แล้วว่าเราต้องเล็งฮายาเตะนะ
Uh-huh.
ไม่งั้นนี่มันจะสบายเกินไปนะครับ ได้ Boomstick แล้วนะครับผม โอ้โหจุดตัดไปหนึ่งที
Just as
ซาต้าบิน ลาวิวเราตายเลยว่ะ
Fan blade.
จุดเอ้ยโอ้โหมันแช่แข็งพอดี ดีด ulti ครับผม shutdown ไปหนึ่งที skill โดนยากนะ ulti นี่แหละ ulti cooldown เร็วมากนะ ก็เอาไปใช้แบบว่าทำ damage ได้นะครับ
Just as I expected.
เก็บ stack ก่อน ตัดเลือดให้เพื่อน
Deadly
จุดตัดไปหนึ่งที ตายไหมโอ้ไม่ตาย
Bone shard!
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเล่นกับเรียวมะพวกนี้แหละเฮ้ยฮายาฮายาฮายามันมันพิ้วอยู่นะตัวนี้นะครับ โอ้โห
Uh-huh.
โอ้โหพอ skill หมด Yue ทำอะไรไม่ได้เลย
Expected.
<laughs> นี่ขนาดเราผมเล่นเซต cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
Huh?
ต้องดีดหนีแล้วบอกโอ้ฮายาเตะไปคุณได้บิดนี่นี่ถ้าสมมติว่าผมไม่เล่นสายลด cooldown นี่ skill มันจะ cooldown นานมากๆนะครับ ไม่ไหวแล้วผมต้องกลับบ้าน ไม่งั้นเราตายแน่นอนครับผมเลือดน้อยแค่นี้ skill ต่อๆไป
Uh-huh.
นี่ไงโหเราใส่ skill แก๊กไม่เข้าเลยครับ
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
แต่เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เขาเรียกว่าต่อ damage ได้เรื่อยๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะแบบว่า คือหลังจากโดน nerf มาเนี่ย จะเอา kill แบบเป็นสิบ kill ก็คงยากนะครับผมแต่แบบว่าถ้าสมมติว่าทำ damage ช่วยทีมให้เพื่อนได้ kill อะไรเงี้ยช่วยได้เยอะนะครับเนี่ยโคตรแรงเลยเห็นปะเวลาโดน skill หนึ่งจุดตัดเต็มๆมันแรงมากนะครับ
Your team has destroyed a tower.
อืมต่อไปเรื่อยๆ <laughs> เล่น Yue เราต่อไปเรื่อยๆเพื่อน รอเขาแบบว่าพลาดนะรอเขาพลาดโดน skill เราเต็มๆอ่ะเขาก็ต้องกลับบ้านนะครับไม่ก็ตายเลย
Treasures go unseen.
อุ้ยเกือบโดนดึง ตอนนี้ cooldown เริ่มเร็วนะ late game cooldown เร็วก็โอเคอยู่นะครับ โอเคได้เดเดมมาแล้วนะครับผมต่อไปผมจะออกเป็น Evil Secret นะครับ
It means
จะได้แบบว่ามีเจาะเวทมาหน่อยนะครับผม มันจะมาดึงเราเพื่อน
My victory is imminent. Affection.
ซูก้าด้านบน
It
ซูก้า
to me.
โดนอีกสวยจะจัดท่าเท่ท่าเท่ไปหนึ่งทีครับผมเอาดีครับ <laughs> ฮายาเตะมา เฮ้ยมันคุณได้บิดโอ้โหมันฆ่า carry เราเลยเฮ้ยมันจะเหยียบผม ผมมี ulti ตัดไปหนึ่งทีโอ้ โดนเฉียวเฉียวก็เจ็บอยู่ เอามา โอ้ไม่มีใครในย่านะนึกว่ามี ดีดออกไปอุ้ยเกือบตายครับผม ไอฮายาเตะ ulti เราอีกเก้าวิ ฮายาเตะขอจุดตัดเน้นๆ ไปไหนโดนไปหนึ่งที skill หนึ่งไม่ตาย skill หนึ่งอีกทีหนึ่ง <laughs> ผมดีดหนี <laughs> เฮ้ยเกือบตายเหมือนกันเนี่ย โอเคตอนนี้เราหก kill นะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
Rule. This is my destiny and my burden.
มันน่าจะตี dark แน่ เลย เฮ้ยมีคน โอ้โหมันดึง ดีดหนี ผมมันตี dark เฉยเลย
Deadly precision!
โอเค
I command you to forget what just happened.
มา ก็ถือว่าเอาจริงผมว่ามันก็แอบ
Fan blade!
แอบเก่งอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมแค่แบบ skill มันช้าลง
You're not worth.
จุดตัดเต็มๆครับผม <laughs> ตายเลย
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้นี่ซูก้าโดนจุดตัดท่าสองเราเต็มๆคือคือตายเลยนะครับ
I command you to forget what just happened. Melodies go unheard.
โอเค เราก็ skill ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
Faces go unseen.
เคลียร์ด้าก่อนเพื่อน เดี๋ยวเราขึ้นบ้านเช็คหญ้าได้ ข้อดีของ Yue มันก็เช็คหญ้าได้ด้วยนะครับ ฟังเสียงเอานะ
I command you to forget what just happened.
ถ้าเสียงเปลี่ยนก็ใช่เลย <laughs> มีคนอยู่ในหญ้า
Deadly precision!
ต่อไปเรื่อยๆครับผม
Uh-huh. Just as I expected.
อาติกออกมาแล้ว ต่อไป มันกระโดดแล้วเพื่อน ต้องเล็งฮายาเตะหน่อยนะ
An enemy has been defeated.
เล็งฮายาเตะเน้นๆครับผมอ่ะ
Just as I expected.
อืม แก๊ก โอ้โห แก๊ก กดตัวแข็งไปหนึ่งที ผมจะดีดหนีผม
Shut down.
อ้าว
Ally has been defeated.
อ้าว แบบนี้ไม่สวยนะ
Been defeated.
ไม่สวยนะ ผมตายคือ คือล่มเลยใช่ไหม
An ally has
Fan blade!
มากลางแล้ว มันอยู่กลางเยอะ แน่นอนเพื่อน
I command you to forget what just happened.
ผมต้องเล็งฮายาเตะ
Affection.
โอ้โห แก๊กโดนเต็มๆ ไม่ไม่ลดเลยครับเลือด เอาฮายา
Blade!
ฮายา อือหือเอามันสไลด์ติดเพื่อน
Futile!
เอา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 ซูก้าไปดัก ซูก้ายังไง
An
ตายอยู่
been defeated.
ห้าหนึ่งเรื่อยๆ ตอดไปเรื่อยๆ ผมมีอันติ
Enemy has been defeated.
มันตัวแข็ง ดีดทำ damage ก่อนเลย เอาไล่มันเพื่อน มันตายสาม ฮายาเตะมันยังรอดอยู่ แต่ผมว่าฮายาเตะเลยเกมมันก็
Your tower has been destroyed.
ลาวิวสู้ได้นะ อืมตอดไป เรามีตัดเลือดเพื่อนเวเลสมันก็ไม่อึดหรอก สวยครับ
Your team
ผมรอ เอาโถตายหมดแล้ว
Dodging is futile!
สิบเจ็ด assist นะเล่น Yue นะครับผม
Enemy has
คือเอาจริงมันเป็นตัวละครที่แบบ ตอนนี้เนี่ยมันเน้นฆ่าไม่ค่อยได้นะครับ แต่เน้นแบบว่าทำ damage ให้เพื่อน kill เอาอะได้นะครับผม ก็ถือว่าเก่งน้อยลงไหมก็เก่งน้อยลงเยอะนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งอะไร skill สองมันกดรัวๆไม่ได้แล้วนะครับผมมันมี delay ศูนย์จุดห้า วินะ ครับ
You're fighting a losing battle.
แต่ก็ต่อได้ดีนะทำ damage ไป ยี่สิบหก นะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ สิบเจ็ด assist เลย ฝั่งตรงข้ามฮายาเตะ เอ เอฟ เค แบบว่ากลับมาเข้าใหม่เหรอ แต่ทำ damage ไป สามสิบ นะครับผม ผมว่าเขาน่าจะแบบหลุดต้นเกมเฉยๆนะ อ่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ